สวัสดีค่ะ อันเนี้ยเป็นแค่เพียงภาพนะ แต่พี่อะจะมาแบ่งปันในเรื่องของคำอธิษฐานจิต เพื่อจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะ ลองนะคะ ไปจุดธูป ตรงไหนก็ได้ที่บ้านหรือที่วัดก็ได้นะ สิบหกดอกหรือกี่ดอกประมาณสามสิบหกหรือร้อยกว่าดอกก็ได้ แล้วก็อธิษฐานจิต ขอเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ที่เคยไปจุดธูปหลายรอบแล้วนะ ที่เหลือก็ลงมือทำเอาจุดธูปข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อตัวเองและผู้อื่นหรือการเงินหรือทุกสิ่งหรือสิ่งของใดๆก็ช่าง หรือการค้าการขายของตัวเราเองที่เราไม่เคยรักเงิน ไม่เคย รักสินค้ารักสิ่งที่ตัวเองทำหรือรักงานที่ตัวเองทำข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น แล้วก็ ใครที่เคยคิดไม่ดีพูดไม่ดีกับเรา หรืออะไรก็ช่างก็ให้อภัยนะ ลูกก็ขออภัยให้ทั้งสิ้น แล้วก็ยกถวายพระพุทธเจ้า เพื่อทำให้ลูกได้เจอแต่เรื่องราวดีๆ กรรมดี นะคะ ต่อไปนี้ขอให้เจอเรื่องราวดีๆ ขอให้มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวยังปรินิพพาน ขอให้เงินไหลมาเทมามีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มีเงินมากขึ้นทวีคูณ มีเงินเหลือเต็มกระเป๋า เหลือล้นกระเป๋า เหลือล้นบัญชี เหลือรวย ให้มีมากขึ้น มีเงินให้พ่อให้แม่ มีเงินให้เลี้ยงลูกเรียนจบ สูงสูง มีเงินทำบุญเยอะๆ ขอให้มีความสุข มันไม่ใช่เป็นการโลภ พอเราอธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยวาง แค่นั้นเราก็ไม่โลภแล้ว จิตดวงหนึ่งเวลาเราจะอธิษฐาน อธิษฐานไปเลย อธิษฐานให้สมองเราจำว่าเราต้องการอะไร และที่เหลือเราก็ปล่อยวาง การโลภคือการ เรามีเงิน แล้วเราเอาไปใช้ทางทางที่ผิดนั่นแหละเขาเรียกว่าโลภ นะคะทุกคน ทุกคนไปศึกษาจริงว่าคำว่าโลภมันเป็นยังไงพี่เคยไปศึกษามาแล้วพี่อยากรู้ หลวงตาสอนว่า คำว่าโลภมันหมายถึงวันนี้เรามีเงินเยอะมากแต่พอเราเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิด ทางที่มันฟุ่มเฟือยที่มันไม่ใช่ทางที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าโลภอืม การที่เราจะอยากมีเงินได้เยอะเนี่ย เพื่อมาทำบุญเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวหรือทำทาน เลี้ยงชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ผิดเลยที่ทุกคนต้องหาดิ้นรนหานะเพราะเราเป็นเป็นมนุษย์เนาะมันต้องใช้ตังค์นะคะทุกคน ต้องไปเรียนรู้ด้วยคำว่าโลภนั้นเป็นยังไงเนาะเนี่ยพี่มาแบ่งปันเนาะทุกคน อธิษฐานหรือขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ข้าพเจ้าขอเบิกบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ข้าพเจ้า มีเงินไหลมาเทมาเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ขอให้ลูกได้ค้าขายดี เฮงๆปังๆรวยๆ มีเงินเหลือเก็บให้แม่ ทำบุญให้พ่อ หรือแม้กระทั่งเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี พูดไปเลยนะ อันไหนที่มันดีดีกว่าเราไปคิดไปรับเรื่องราวลบๆนะคะ ลองหยุดคิดเรื่องราวลบๆ หยุดพูด หยุดเล่า หยุดฟังเรื่องราวลบๆ สัก สามสิบวัน มาดูกันว่าจะมีเงินเก็บมากไหม แล้วเราก็ฝึกเก็บเงินทุกวันทุกวัน จนกว่าเราจะมีเงินมากขึ้นกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามพิ